ครับตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของ เนื้อหาตอนสุดท้ายแล้วก็คือเวิร์กช็อปที่ 6 นะครับ ซึ่งเป็นการนำไฟล์นะครับขึ้นสู่ระบบเพื่อที่จะเผยแพร่ในตัวของ Resource Store Game นะครับ ตอนนี้ครูก็ได้ประกาศไว้ในห้องเรียนของเราเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสักห้องหนึ่งนะครับ ห้อง 3 นะครับ ในนี้นะครับครูจะประกาศไว้ว่าเป็นเวิร์กช็อปที่ 6 นะครับ ให้เราเข้าไปอัพเกมอัพยังไงนะครับตรงนี้ก็จะบอกให้เราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปตามลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ ลิงก์ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือหน้าตาในส่วนของ game Store ถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับนี่คือเกมที่เพื่อนๆเข้าไปอัพขึ้นสู่ระบบนะครับ ตรงนี้หลังจากที่ เราเข้าไปสมัครเป็นตัวของ Account เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ในส่วนของการปรับแต่งค่าในระบบนะครับตอนนี้เดี๋ยวครูจะ ใช้ในส่วนของบัญชีของครูก่อนนะครับ ตอนนี้ ก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ยเราต้องเข้าไปที่ตัวของบัญชีตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น student ID ก็คือเป็น รหัส ประจำตัวของเรา 5 หลักนะครับ ซึ่ง ครูขอใช้ของเพื่อนแล้วกันนะครับ รหัสผ่านนะครับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ตรงนี้ครูเซตเป็นรหัสผ่านเป็น ตัวปกติก็คือเราใช้ตัวนี้กันหมดทุกคนนะครับ ให้เราล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในนี้ก็จะมีในส่วนของชื่อของเราตรวจสอบตรงนี้ว่า เป็นชื่อของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นชื่อของเราเราก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านเป็นของเราทีเพื่อป้องกันคนอื่นที่จะเข้ามาในส่วนของ game Store ของเรานะครับหลังจากที่เราเข้ามาส่วนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ในคลิปการสอนตอนที่ 1 เมื่อกี้นะครับครูได้สอนให้เรา export ไฟล์ออกมาเป็น HTML ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องนำมาขึ้นในส่วนของ Game Store ตรงนี้นะครับ วิธีการหลังจากที่เราล็อกอินตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปนะครับ ส่วนของเกมของฉันนะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับจากในเมนูนะครับ ตรงนี้คือครูเคยอัพไว้แล้วนะครับ ให้เราเลือกคำว่าเพิ่มเกมใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะให้เราตั้งชื่อเกม เราก็ตั้งชื่อเกมตามเกมที่เราสร้างขึ้นมานะครับครูขอใช้เป็น test แล้วกันนะครับ 003 นะครับ สถานะเกมเราเสร็จหรือยัง ถ้ายังไม่เสร็จเราก็เลือกเป็นแบบกำลังพัฒนาด้วยนะครับ เล่นได้ทุกคนนะครับ คำอธิบายก็อาจจะใส่ไปว่าเป็นเกมแนวไหนเล่นยังไงนะครับ กดปุ่มอะไรบ้างนะครับ ใส่เป็น test 003 นะครับ แล้วเราก็กดอัปเดตนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้อีกนะครับคืออะไรนะครับหน้าต่างตรงนี้ก็คือเป็นการกำหนดขนาดของภาพหน้าจอที่เราใช้ในการเล่นเกม นะครับตรงนี้ก็คือแบนเนอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลอง replicate มาสักอันหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ300คูณ300ก็คือส่วนของแบนเนอร์เกมของเราเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นว่าเกมเราน่าเล่นยังไงนะครับส่วนที่ 1140คูณ300ก็คือจะเป็นส่วนของ แท็บข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งเราอัพขึ้นไปตามขนาดนะครับไฟล์ที่อัพก็คือเป็น .jpeg นั่นเองนะครับที่เคยสอนในเทอมที่ 1 เรื่องของ Photoshop นะครับพอเราเลือกภาพนะครับเข้ามาดูตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราเลือกข้อมูลครับ นี่คือข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับอันนี้คือขนาดของเกมของเราเนี่ยเราจะต้องกำหนดขนาดว่าเราสร้างจาก Windows Size ในตัว Construct 2 ขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมใส่เป็น640คูณ480นะครับ เสร็จแล้วก็จะกดอัปเดตเลยก็ได้นะครับแล้วก็ลิงก์เกมนะครับตรงนี้เดี๋ยวครูจะพูดอีกทีหนึ่งในส่วนของตอนที่3นะครับภาพปกขนาดเล็กก็คือเมื่อกี้ก็คือขนาดหน้าจอเกมที่ให้เขาเห็นกันนะครับก็กด choose file ตรงนี้นะครับขนาดก็จะบอกว่าขนาดเท่าไหร่ไฟล์อะไรบ้างที่สามารถนำขึ้นสู่ระบบได้แล้วก็กด choose file แล้วก็ไปเลือกใน เครื่องของเราว่าเราจะอัปโหลดภาพอะไรขึ้นไปแต่ขนาดต้องห้ามเกิน5เมกนะครับ เสร็จแล้วก็กด อัปโหลด now ภาพก็จะขึ้นมาอยู่ในส่วนนี้นะครับส่วนของภาพปกส่วนหัวก็เหมือนกันครับเราก็กด choose file มันก็จะขึ้นมาอยู่ในส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลดไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เรา อัพทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทั้งข้อมูลในส่วนของลิงก์เกมตรงนี้นะครับ ครูพูดถึงในส่วนของลิงก์เกมเดี๋ยวครูจะพูดถึงตอนที่3ว่าเราจะต้องนำขึ้นสู่ระบบยังไงนะครับในตอนที่2ตรงนี้เราก็เข้ามาเช็คในส่วนของ resource ตรงนี้ก็จะเห็นเกมขึ้นมาแบบนี้นะครับของใครที่มีคนเล่นมากสุดหรือว่าอัปโหลดมาก่อนก็จะมาเรียงอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้ก็คือเกมของฉันที่เราสร้างขึ้นไปว่ามีกี่เกมแล้วนะครับอันนี้ก็จบในส่วนของตอนที่2ที่ครูพูดไปนะครับ